สวัสดีค่ะพายรินรดาค่ะ
สวัสดีครับไม้วฤษฎิ์ครับ
ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณไม้วฤษฎิ์นะคะ เรามีคำถามมากมายเลยค่ะพี่ไม้ที่จะมาถามพี่ไม้นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เรื่องนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกเลยใช่ไหม อยากให้เล่า moment แรกที่เจอกันหน่อยค่ะพี่ไม้
โมเมนต์แรกที่เจอกันเหรอครับ
อืม
ก็น่าจะเป็นเจอกันที่ กันตนาสตูดิโอในห้องเวิร์กช็อปครับ
เราเจอกัน fitting ครั้งแรกไม่ใช่หรอ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไงน้องพายจำได้แม่นกว่าผมอีก ครับก็ตามนั้นแหละครับ
ใช่
ก็เจอกันวันแรกที่ fitting ครับก็น้องพายก็จะดูนิ่งๆเงียบๆเดินเข้ามาแล้วก็ ตั้งใจทำงานมากครับผมแล้วพอถึงตอนที่ fitting อยู่ดีๆน้องก็น้ำตาไหลตามที่ผู้กำกับสั่งได้เป๊ะมากเลยครับ
จริงเหรอ
อ้าวก็วันนั้นมันมีช็อตถ่ายโปสเตอร์ที่น้ำตาไหลอยู่นี่ไง
หยอดน้ำตาเอา
บ้ามีน้ำตาไหลซึมๆไม่ใช่เหรอ
อ๋อนึกซึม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 ค่ะโอ้ยจำได้ด้วยขอบคุณค่ะก็สำหรับหนูเจอพี่ไม้ครั้งแรกวัน fitting ก็รู้สึกว่าแบบพี่ไม้เป็นคนแบบว่านิ่งๆขรึมๆเงียบๆดูแบบเป็นผู้ใหญ่อะแล้วหนูยังเด็กอยู่ไงหนูก็เลยไม่กล้าเข้าไปหาพี่ไม้เท่าไหร่แต่จริงๆพี่ไม้เป็นคนน่ารักมากเลยค่ะทุกคน มาค่ะคำถามที่สอง ละครเรื่องเมียจำเป็นเรื่องนี้แต่ละคนรับบทเป็นใครอยากให้เล่า character คร่าวๆให้ฟังหน่อยค่ะพี่ไม้
ก็ผมไม้วฤษฏิ์นะครับผมรับบทเป็นโตมอนครับโตมอนเป็น ลูกชายของเจ้าของสวนยางนะครับผมมีฐานะดีร่ำรวยมากเลยครับ ก็กิจกรรมหลักของเขาก็คือการดูละครครับ
อืม
เรื่องงานเนี่ยเป็นเรื่องรองครับการดูละครเป็นเรื่องหลักครับผม
ค่ะสำหรับหนูนะคะรับบทเป็นตะวันค่ะตะวันก็เป็นแม่บ้านออนไลน์ค่ะรับจ้างทำความสะอาดทั่วไปเลยแล้วก็เป็นคนที่กระล่อนเป็นคนที่สนุกสนานแล้วก็จนวันหนึ่งเนี่ยแม่เขาไม่สบายค่ะเขาก็เลยต้องมาแต่งงานกับพระเอกเพื่อ หาเงินไปรักษาแม่แต่จะเป็นยังไงต้องไปดูในละครค่ะว่าทำไมมันถึงได้วุ่นวายก็ยุ่งเหยิงขนาดนี้ อยากให้บอกจุดเด่นหรืออะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นโตมอนและตะวัน3ข้อสั้นๆค่ะ
เอาตะวันก่อนเลยก็ได้นะ
ตะวันเหรอ ตะวันคือกตัญญู อดทน แล้วก็ น่ารักค่ะ อ้าวเงียบเลย
ของโตมอนเหรอ
อืม
งี่เง่า งองแง งองแงงครับ
ครบค่ะบอกเลยในคนคนนี้อ่ะข้อสี่ โตมอนกับพี่ไม้และตะวันกับพายมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็เมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับโตมอนมันงี่เง่างองแงงองแงงก็ผมไม่ใช่คนแบบนั้นครับ
เราเป็นคนงองแงงไหมคะ
คือ ก็งองแงงบ้างกับบางคนนะครับ
อ๋อ
ก็แต่ก็ต้องบอกว่าตัวโตมอนเนี่ยเป็น เป็นคนที่ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง
อืม
คือหมายถึงว่าทุกอย่างจะต้องให้ได้ดั่งใจตัวเองแล้วก็
อืม
เหมือนแบบตัวเองโลกถ้าเปรียบเขาอะคือเขาเป็นโลกเขาต้องการให้ดวงอาทิตย์หมุนรอบเขาอะ
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นฮะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับ
อืมของพายความเหมือนกันของพายกับตะวันน่าจะเป็นเรื่องของการที่พยายามหาข้อดีมองอะไรในด้านบวกในทุกๆเรื่องแม้ว่าจะเป็นเรื่องแย่ๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพยายามมองหา bright side ของมันแล้วก็น่าจะเป็นความรักครอบครัวมั้งคะที่เหมือนกันสิ่งที่ไม่เหมือนคือ น่าจะเป็นขีดความอดทนของตะวันที่มันสูงมากๆอะค่ะเพราะว่าเขาน่าจะ มีอะไรที่ต้องเสียสละเยอะกว่าเรามากๆน่าจะเป็นเรื่องความอดทน
เมื่อกี้ลืมพูดเรื่องเหมือนเลย มีอะไรเหมือนกับโตมอนบ้างนึกไม่ออกเลย
อืม มีอะไรเหมือนบ้างคะ ความน่ารักไงข้างในไง
อ๋อความน่ารักความน่ารักเหมือนโตมอนโอเคโอเค
เออความน่ารักข้างในอ่ะข้อ5ค่ะละครเรื่องเมียจำเป็นมีความน่าติดตามอย่างไรบ้าง
นี่มัน เป็นแนวแปลกใหม่ที่มีทั้งความตลกแล้วก็ ความดราม่าอยู่ในเรื่องเดียวกันแบบสุดขั้วทั้งสองขั้วเลย
ใช่ใช่ สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าอยากฝากเรื่องตัวละครอื่นๆที่มาสร้างสีสันให้กับเราโดยเฉพาะตัวร้ายของเรามีหลายตัวมากและทุกๆคนไม่เหมือนกันเลยค่ะแล้วก็มีรสชาติที่แตกต่างกันมาเพิ่มความสนุกให้กับ
ใช่เขาต้องรู้แหละเพราะว่าเขาโดนตัวร้ายกระทำเยอะมาก
ใช่บอกเลยว่าแซ่บมากทุกคนเรื่องนี้ค่ะต้องรอดูอ่ะข้อต่อไปถึงไหนแล้ววะ
อยากให้เล่าเรื่องสนุกสนุกและความประทับใจในกองถ่าย
เออ พี่ไม้มีเรื่องแบบสนุกและประทับใจไหมคะ
อ๋อก็
หนูใช่ไหม
สนุกสนุกครับเวลาแกล้งน้องพายครับมีความสุขเสมอครับ
ขอบคุณค่ะดีใจที่ทำให้พี่ไม้ยิ้มได้ทุกวันนะคะ สำหรับหนูก็ เนี่ยแหละค่ะหนูรู้สึกว่าแบบเวลาไปกองแล้วมันจะมีเด็กๆแก๊งๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าถ้าเวลาว่างจากการแบบทำงานก็จะแบบจับกลุ่มที่หนูชอบที่สุดคือเล่นเกมทำอาหารนะพี่ไม้ไม่ได้เล่นใช่ไหม
อืม ใช่เพราะว่าตอนนั้นพี่ถ่ายฉากซีนดราม่าร้องไห้อยู่แล้วเขาก็เสียงโวยวาย แล้วพี่ก็ต้อง
ไม่ขนาดนั้น
แม่ร้องไห้ร้องไห้แล้วคือแบบเสียงดังออกมาดังมากเลยพี่ก็เลยไม่ได้เล่นเกมกับทุกคนด้วยขอโทษด้วยนะ
โอ้ขอโทษด้วยค่ะพวกเราสนุกกันมากจริงๆแต่ถึงเวลาทำงานก็ตั้งใจทำงานค่ะ ค่ะข้อที่7นะคะใครขี้แกล้งมากกว่ากันและเวลาเข้าฉากกันมีเขินกันบ้างไหมคะ
คนขี้แกล้งเหรอครับ
คนนี้เลยค่ะขี้แกล้งสุดๆบอกเลยไม่ได้เหมือนที่ทุกคนเห็นไม่ได้ขรึมนะคะจริงๆเขาขี้แกล้งมาก
ครับผม ก็
ค่ะ
ครับ
จริงไหมคะพี่ไม้
ฮะ
จริงไหมคะ
พี่ไม่เคยแกล้งพายเลยจริง
พี่ไม้อุ้ยอยากให้ทุกคนได้เห็นเบื้องหลังในกองค่ะ
ๆอ่ะเล่าสิเล่าสิว่าแกล้งอะไรพี่ไม่เคย
มันเล่าเป็นคำพูดไม่ได้มันต้องเป็นแบบภาพประกอบอย่างเงี้ย
พายเนี่ยเป็นคนที่แกล้งแล้วคือเขาจะ รู้ผมรู้ว่าเขาแกล้งได้ครับก็เลยแกล้งน้องเพราะเขาแกล้งแล้วเขาจะไม่อารมณ์เสียมาก
อ้าว ใช่ใช่ใช่แต่หนู
บางคนแกล้งแกล้งแกล้งแล้วเขาอารมณ์เสียอะไรเงี้ยพายเป็นเด็กน่ารักครับ
อ๋ออ๋อเอาดีหรือไม่ดีเนี่ยตอน
ดีสิดีสิ
อ๋อสุดท้ายแล้ว
คือเราตอบโต้แบบสุภาพเป็นคนดีไง
อื มขอบคุณค่ะ
บางคนแกล้งแกล้งอย่างเงี้ยเขาพอเขาเอาคืนแรงอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าแกล้งเขาสิ
เอาแสดงว่าที่พี่ไม้แกล้งหนูเพราะหนูไม่กล้าคืนแรง
<laughs> ไม่ ไม่ใช่เพราะเราน่ารัก
อ๋ออุ๊ยขอบคุณค่ะโอเคยอมก็ได้ค่ะ <laughs> ข้อ8อยากให้อีกฝ่ายบอกตัวตนความเป็นไม้และพาย หมายถึงพายบอกของพี่ไม้ อ๋ออ่ะ หนูรู้แล้ว
อ่า อ่าพูดเลยพูดเลย
พี่ไม้เป็นคนอ่อนโยนค่ะ จริงๆ
อืม
ที่หนูสัมผัสได้นะคือแบบว่าจริงๆเขาอาจจะดูแบบว่า แบบ ดูแบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าจริงๆพี่ไม้ข้างในเป็นคนอ่อนโยนแล้วก็ delicate มากๆค่ะ
อืม พายเหรอครับพายเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานมากๆมากๆมากๆเลยครับผมจนบางทีก็แอบกดดันตัวเองแต่ว่ามันเป็นสิ่ง ที่น้องพยายามทำออกมาเพื่อให้งานมันออกมาดีที่สุดซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะข้อต่อไปค่ะเร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกไหมคะ
เชิญน้องพายก่อนเลยครับ
พายตอนนี้ก็อยากให้ฝากติดตามเมียจำเป็นกันไปก่อนนะคะต้นปีนี้ยาวๆเลยค่ะสนุกแน่นอนค่ะพี่ไม้ค่ะ
ของผมมีเรื่องพูดแม่น้ำโขงครับซึ่งตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับรอไปก่อนนะครับ
<laughs> โอเคค่ะอ่ะ ข้อสุดท้ายแล้วพี่ไม้ อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวจีนที่ติดตามผลงานของเราหน่อยค่ะแล้วก็จะสามารถติดตามเราทั้งสองคนได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างน้องพายมี Twitter IG อะไรฝากเลยครับ
มีถ้าสามารถติดตามพายผ่าน Instagram ได้นะคะพายรินรดาเลยค่ะแล้วก็ติดตามผลงานของพายได้ผ่านทางช่อง3เลยค่ะพี่ไม้ค่ะ
ครับผมก็ของผมนะครับ มี IG นะครับไม้วฤษฏิ์นะครับผม Twitter นะครับไม้ _วฤษฏิ์นะครับผมแล้วก็ มี Facebook Fanpage นะครับไม้วฤษฏิ์สิริสันทนะนะครับผม
หลายช่องทางมากๆ
ใช่ครับ แล้วก็ ในอนาคตไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเกิดมีเสียงเรียกร้องมากพออาจจะเปิด TikTok ก็ได้นะครับ
จริงเหรอหนูเรียกร้อง
ครับ
สุดท้ายนี้นะคะขอฝากละครของพวกเราสองคนด้วยนะคะเรื่องเมียจำเป็นค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนดราม่าก็สุด comedy ก็สุดค่ะ
ฝากผลงานของน้องพายด้วยนะครับเรื่องนี้น้องพาย
ติดตามได้
ทุ่มเทแรงกายและแรงใจหนักมากนะครับผม โดนทั้ง PX ซึ่งเป็นตัวร้ายแล้วก็มีนางเอกตัวร้ายอีก1 2 3 แล้วก็มีน้องเคสที่มาทำให้วุ่นวาย
3 คน ใช่
4พี่กิ๊กอีก5แล้วก็ยังโดนผมซึ่งก็หนักสุดเลยครับเยอะไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยเพราะว่าน้องพายทุ่มเทไปหมดแล้วครับ
เยอะมากค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วก็ฝากทุกนักแสดงทุกคนเลยนะคะพวกเราตั้งใจกันมากจริงๆค่ะ
ฝากติดตามชมละครเมียจำเป็น
ฝากติด